ครับนี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของน้ำตกป่าหวายที่ผมเดินลงมาจากด้านล่างกับคุณบอลนะครับ ลองดูต้นไม้ต้นนี้สังเกตดีๆลองจินตนาการดูคุณบอลคิดว่าเหมือนใครครับ เหมือนคนไหม
เอ่อ เหมือนคนไหมไม่ไม่มองเห็นเหมือนคนแต่เหมือนฉากประกอบแบบของ นางแบบที่มาถ่ายบ่อย
อ้าวเหรอ ทำไมผมมองเหมือนคนกำลังก้มโค้งจับอะไรสักอย่างอย่างเงี้ย ตายแล้วความคิด
ๆใช่คนคนเราคิดกันไปได้อะนะหลายหลายหลายแบบ
อ่าได้ได้ได้ใช่ใช่ใช่ หา เนี่ยครับผมก็เดินลงไปเรื่อยๆได้ปลอดภัยครับ จะมีนักท่องเที่ยวหลายๆคนนอกจากพวกเราใช่ไหมฮะนี่แต่ข้างด้านหลังนี่เขาก็เดินไปเหมือนกัน เขาบอกว่าข้างล่างเล่นน้ำได้พอสมควร แต่ผมว่าก็จะว่าไปที่นี่คือไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าเล่นน้ำครับน่าจะเดินเที่ยวมากกว่า